การนอนเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของการฟื้นฟูและดูแลสุขภาพ ปัญหาหนักใจเกี่ยวกับการนอนกรนนั้นอันตรายหรือไม่ ภาวะการนอนกรนนั้นไม่ได้สร้างปัญหาเฉพาะเสียงรบกวนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงกับสุขภาพ เสียงการนอนกรนนั้นบ่งบอกให้ถึงสาเหตุของอวัยวะหรือท่อทางเดินหายใจอาจมีอาการตีบแคบทางเดินหายใจไม่สะอาดหรือมีเนื้องอกต่างๆ จนบางครั้งเกิดการอุดตันเกิดเสียงในขณะหายใจเข้าหรือหายใจออก เราสามารถเช็คอาการเหล่านี้ได้เมื่อหลังจากคุณตื่นนอนแล้วคุณรู้สึกอ่อนเพลียง่วงนอนในเวลากลางวัน เวลานอนจะกระสับกระส่ายมาก มีอาการหายใจขัดหายใจไม่สะดวก หงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย รู้สึกความจำถดถอยจำอะไรไม่ค่อยได้ และเสื่อมสมรรถภาพทางเพศลดลง การดูแลตนเองนั้นในเรื่องภาวะการนอนกรนนั้น ปัจจัยสำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมทางด้านห้องที่เรานอน ห้องนั้นต้องสงบเย็นมืดแล้วก็สะอาด เครื่องนอนหมอนข้างผ้าห่มต้องเหมาะสมกับน้ำหนักตัว เหมาะสมกับขนาดของต้นคอ และที่สำคัญที่สุดความแห้งของอากาศ เราสามารถที่จะช่วยได้โดยการนำแก้วน้ำเล็กๆ มาวางไว้บริเวณข้างๆหรือหัวเตียง เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้ เพื่อที่จะให้ไอน้ำระเหยขึ้นได้ การดูแลทางด้านร่างกายนั้นมีความสลักสำคัญมาก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเคลียร์ระบบทางเดินหายใจให้สะอาดที่สุด เช่นบ้วนปากนะคะ แล้วก็ถอดฟันปลอมออก และที่สำคัญยิ่งก็คือควรจะดื่มน้ำที่มีรสเปรี้ยวๆ เพื่อชะล้างเสมหะหลอดคอหลอดอาหารให้สะอาด และงดกินอาหารหนักก่อนนอนประมาณ 2-3 ชั่วโมง และควรหลีกเลี่ยงยานอนหลับค่ะเพราะยานอนหลับนั้นจะกดบริเวณสมองหรือบริเวณประสาทให้เราหลับโดยที่กล้ามเนื้อของเนื้อสมองนั้นยังไม่หลับค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือยาคลายกล้ามเนื้อและยากล่อมประสาทก็ควรจะหลีกเลี่ยง ทุกอย่างสามารถฟื้นฟูได้และหายได้ สนับสนุนให้คนไทยหลับลึกหลับยาวและหลับมีคุณภาพ เพื่อตื่นมาจะได้แข็งแรงสดชื่นแจ่มใส สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สุขภาพม่วงชื่นที่มียอดขายดีที่สุดติดอันดับหนึ่ง 8 ปีซ้อนตำรับเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเรื่องสุขภาพ สุขภาพดีต้องม่วงชื่น สมุนไพรม่วงชื่น เราภาคภูมิใจ และที่สำคัญไปกว่านั้น ได้รับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม Icon Brand Thailand Award ณสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์รางวัลเชิดชูเกียรติคุณภาพการผลิต และรับผิดชอบต่อสังคม จากคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข จุดเด่นล่ะคะ ม่วงชื่น ความหวานจากธรรมชาติ คลายความวิตกกังวล คลายความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ไร้แอลกอฮอล์ไร้สเตียรอยด์ไม่มีสารโลหะหนัก ดื่มควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้ และไม่มีพิษต่อตับไตหัวใจ ที่สำคัญไปกว่านั้น ดื่มทุกวัน แข็งแรงสดชื่นทุกวัน และมีวิตามินซีสูงมาก ผู้ที่ทานเจก็สามารถดื่มได้ พระภิกษุสงฆ์ผู้ถือศีลดื่มได้ค่ะ โทรมาเลยค่ะ 0814447338 02-984-0485